บ้านแม่ครูสูงวัยไหม หรือบ้านแม่ครูไหน ถ้าเป็นแม่ครูสูงวัย ครูอ้อยก็เข้าไปหาเรื่อยอยู่นะ ใช่แล้วน้องอนัตตาไปเมื่อไรก็เห็นน้องอนัตตาอยู่บ้าน อนัตตาน่ารักมากเลย <chuckles> เอาอนัตตาเขาเป็นคนน่ารักนะ ใช่ไหมอนัตตาบ้านแม่ครูไหนแม่ครูสูงวัยใจเกษตรหรือเปล่า ใช่ค่ะพี่อ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ นั่นนั่นแหละเห็นเห็นน้องถาลงในอยู่ในรูปอยู่พี่อ้อยก็ดูอยู่ว่าเออน้องถามาเที่ยวหอโหวต หอโหวตสวยนะน้องถาหอโหวตสวยมาก คุณทรงพลสวัสดีครับนะคะ จากน้องจากอนัตตานะคะ นั่นแหละหอโหวตจะสวยมากเลย ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งสวยนะน้องน้องถาถ้าถ้ามาช่วงกลางคืนเนี่ยยิ่งสวยมากเลยมันจะมีไฟเดี๋ยวนี้เขามีอันนั่นใหม่แล้วนะ ถ้าถ้าถ้ามีโอกาสก็มานะคะหอโหวตมาเที่ยวหอโหวต สวยมากหอโหวตน่ะสวยงามมาก ตอนกลางคืนยิ่งสวยบรรยากาศกลางคืนจะสวยงามมากเลย คุณทรงพลสวัสดีครับนะคะ จากน้องอนัตตา น้องทรงพลพี่อ้อยทักไม่ถึงง่ายหรอกไปนอนรอก็ได้ <laughs> ไปนอนรอก็ได้นะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ น้องทรงพลเขาร้องเพลงเพราะนะ พี่อ้อยก็ไปเข้าไปฟังเรื่อยอยู่ไปฟังน้องทรงพลร้องเพลง <chuckles> น้องทรงพลเพิ่นร้องเพลงม่วนเด้ เราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะเราคุยกันทักทายกันสนุกสนานนะถ้าเราเข้ามาคุยกันแบบนี้สนุกสนานดี เป็นบรรยากาศที่เป็นกันเองนะมันสนุกสนานเราคุยกันใช่ไหมคะพี่เสถียร <chuckles> ใช่ไหมเพื่อนเสถียรไปไหนแล้วล่ะนอนหรือยัง <chuckles> เราคุยบรรบรรยากาศที่เป็นกันเองนะมันดีแล้วคุยกันเป็นกันเองดีมาก ใช่บ้านอ๋อนั่นแม่ครูสูงวัยน่ะครูอ้อยก็เข้าไปทักเรื่อยอยู่นะชอบชอบแม่ครูอ่ะ แม่ครูใจดีมาก ไปหาแม่ครูประจำเลยเวลาแม่ครูขึ้นไลฟ์ก็ไปหาแม่ครูอ่ะ แม่ครูบอกว่า แม่ครู เออแม่ครูใช่ใช่แม่ครูสูงวัยอ่ะเออที่อยู่ขอนแก่นน่ะใช่ใช่ใช่แม่ครูสูงวัยใจเกษตรน่ะ ครูอ้อยก็ไปทักเรื่อยอยู่ครูอ้อยก็เข้าไปบ้านแม่ครูเรื่อยอยู่ แม่ครูแม่ครูแม่ครูบอกสาวผู้ไทยเพอมีฮาวเพอมีฮาวแม่ครูจะชอบแม่ครูจะชอบเรียกว่าเพอมีฮาวซับเพิงซับเพิงนะชอบมากเลยแม่ครูเวลาแม่ครูบอกว่าซับเพิง กับแม่กับแม่อะไรนะนาตารู้ไหมแม่แม่อะไรอีกคนนึงใช่ใช่ค่ะพี่อ้อยเพื่อนที่ดีจริงใจมันหายากใช่ทุกวันนี้หายากด้วยน้องถา คนที่จะจริงใจกับเรานะหายากมากทุกวันนี้นะ มีน้อยนะคะมีน้อยมาก แต่ถ้าถ้าเราคบกันด้วยใจมันจะคบกันได้นาน คนเราคบกันด้วยใจจะคบกันได้นานเอาใจวัดใจกันเลยนะคะ ถ้ามีความจริงใจต่อกันคุยกันได้นานมาก เพื่อนแบบที่จริงใจใช่หายากมากทุกวันนี้น้องถา ถึงแม้ถึงแม้จะมีน้อยนะมีแค่คนสองคนมันก็ดีนะน้องถานะเพื่อนน่ะถ้าจริงใจกับเราอ่ะ คุยกันนานแล้วก็ตลอดไปใช่ถ้าเพื่อนถ้าเราคบกันแบบเพื่อนนะมันจะคุยกันได้นาน แล้วน้องก็เป็นคนที่รักเพื่อนด้วยใช่ใช่ ถ้าถ้าถ้าเรามีความจริงใจต่อกันเรากับเพื่อนถึงแม้จะมีแค่คนสองคนก็ก็ถือว่าดีมากเลยถ้าเพื่อนจริงใจต่อกันนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะไปหาแม่ครูอ่ะแม่ครูสูงวัยเนี่ยแม่ครูจะบอกว่าเพอมีฮาวซับเพิงซับเพิงจะชอบมากเลยแม่ครูจะพูดแบบนี้นะคะชอบแม่ครูเวลาเวลาพูดกับกับสาวผู้ไทยแกจะบอกว่าสาวผู้ไทยมาแล้วสาวผู้ไทยซับเพิงซับเพิงกับแม่อะไรนะ แม่ แม่แม่อุ่นไอรักอีกคนนึงน่ะอนัตตารู้จักไหม เออกับแม่อุ่นไอรักกับแม่สวยอ่ะเออแม่สวยครูอ้อยก็รู้จัก แม่สวยจะมาให้กำลังใจตลอดเวลาครูอ้อยขึ้นไลฟ์แต่ก่อนแม่สวยก็จะมาทักทายแม่อุ่นไอรักก็บอกว่าลูกลูกลูกครูอ้อยลูกครูอ้อยแม่แม่แม่อุ่นไอรักจะจะชอบพูดแบบนี้แหละลูกครูอ้อยมาแล้วลูกครูอ้อยมาแล้วอบอุ่นมากนะถ้าไปบ้านแม่แม่แม่สวยอ่ะแม่สวยกับแม่ กับแม่ครูอ่ะแม่ครูจะบอกว่าอ้าวันนี้ลูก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 อ้อยลูกลูกสาวผู้ไทยมาแล้วแม่ครูจะบอก สาวผู้ไทยซับเพิงซับเพิงแกจะพูดอย่างนี้แหละ เออไม่ต้องไปแล้วพี่ถา <laughs> อาคุยกันก่อนเดี๋ยวพี่อ้อยก็จะลงแล้วล่ะ เพราะว่าเพราะเวลาไปไปบ้านแม่ครูอ่ะแม่ครูจะชอบพูดว่าเอ้ยสาวผู้ไทยเพอร์มีฮาวเพอร์มีฮาวมาแล้วเพอร์มีฮาว